เกิดอะไรขึ้นกับค่ายมวยวีนัมมวยไทยนักชกดังสองคนออกจากค่ายไปแล้ว คนแรกแบล็คแพนเทอร์ออกมาโพสต์ทางเฟซว่า ก่อนอื่นผมต้องขอโทษทาง ONE Championship ที่ได้ถอนชกในไฟต์นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมพยายามฝืนซ้อมแล้วแต่ยิ่งฝืนมันก็ยิ่งทำให้อาการเจ็บของผมยิ่งแย่ลง ผมได้ไปปรึกษาและรักษากับแพทย์หมอกระดูกและข้อโดยตรงหมอได้ประเมินอาการแล้วว่าไม่เห็นควรให้ต่อยในไฟต์นี้ เนื่องจากร่างกายไม่พร้อมเพราะเจ็บขาเรื้อรังมาระยะยาวไม่ได้รับรักษาอย่างต่อเนื่อง หากผมยังฝืนต่อยในครั้งนี้อาจจะมีผลกับร่างกายของผมในระยะยาวได้ ตัวผมเองก็อยากต่อยกับทาเครุเขาคือระดับโลกถ้าได้ต่อยผมไม่มีอะไรจะเสียกลับกันถ้าผมชนะขึ้นมามันอาจจะเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยก็ได้ ซึ่งการถอนชกในครั้งนี้ผมเองก็ไม่สบายใจมาสักระยะแล้วทำให้ผมมีปัญหากับค่าย ผมจึงกลายเป็นนักมวยไร้สังกัดโดยปริยาย เพียงเพราะไม่ได้ต่อยในไฟต์นี้เนื่องจากร่างกายไม่พร้อมผมจึงขอพักร่างกายพักเรื่องต่อยมวยไปก่อนถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจขอบคุณทาง ONE ที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ครับ คนต่อมาคือเพชรจีจ้าได้ออกมาโพสต์ทางเฟซบุ๊กว่า สวัสดีค่ะหนูเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มวันนี้หนูก็อยากจะออกมาชี้แจงในเรื่อง การเปลี่ยนค่ายซ้อมในตอนนี้หนูไม่ได้ซ้อมที่ค่ายวีนัมแล้วค่ะ หนูเองเป็นนักมวยสังกัดลูกเจ้าพ่อโรงต้มไม่ได้จดสัญญาหรือเป็นนักมวยของวีนัม เพียงแต่ฝากซ้อมและเสียค่าซ้อมและให้เปอร์เซ็นต์กับทางค่ายมาตลอดค่ะ แต่ในเมื่อเดือนพฤษภาคมก็มีปัญหาหลายๆอย่างและทางต้นสังกัดของหนู จึงให้ออกจากวีนัมทันที และได้มาฝากซ้อมที่ค่ายสอเดชพันธ์ แต่ในการที่หนูออกจากวีนัมกลับเกิดปัญหา ในตอนที่หนูแจ้งกับทางค่ายว่าหนูจะไม่ได้ซ้อมที่นี่แล้วซึ่งทางค่ายวีนัมได้พูดว่าถ้าออกจากวีนัมจะทำให้ไม่มีรายการชกหรือไม่ให้ได้ขึ้นชกอีก จึงได้เกิดปัญหาการพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงการกลั่นแกล้ง ทำให้เกิดผลกระทบต่อตัวหนูและคนรอบข้างไปถึงเรื่องรายการชกที่ทางค่ายวีนัมทำให้หนูไม่มีรายการชก ในวันนี้หนูเลยอยากออกมาปกป้องตัวเองบ้างและยืนยันว่าตัวหนูเองไม่ได้ก่อปัญหาให้กับทางค่ายวีนัมและก่อปัญหาให้กับผู้ใด ที่ผ่านมาหนูพอจะรับรู้ในเรื่องต่างๆที่ทางวีนัมได้กระทำกับหนูแต่หนูเลือกที่จะเงียบเพราะหนูคิดว่าการไม่พูดอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่ไม่เลยค่ะปัญหายิ่งหนักและมากขึ้นกว่าเดิม ในวันนี้หนูขอออกมาพูดในมุมของหนูบ้าง หนูยังอยากชกและอยากทำตามความฝันต่อไปค่ะขอบคุณทุกคนที่ยัง support และติดตามหนูขอบคุณที่รับฟังและเข้าใจหนูค่ะ หลังจากนั้นเธอก็ได้ออกมาโพสต์อีกครั้งว่า ในสิ่งที่หนูได้ออกมาชี้แจงวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายผู้ใดหรือพี่น้องร่วมค่าย หนูรักและเคารพพี่น้องร่วมค่ายทุกคนหนูไม่เคยมีปัญหากับใครในค่าย หนูไม่ได้อยากจะทำให้ใครเสียหายหรือทำให้ส่งผลต่อพี่น้องร่วมค่ายพี่น้องในค่ายดีกับหนูเสมอและหนูมั่นใจว่าหนูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ถ้าเรื่องนี้เราผิดใจกันหนูต้องขอโทษด้วย สิ่งที่หนูได้เจอถ้าไม่ได้เจอกับตัวเองคงไม่รู้ถึงความรู้สึกหนูจริงๆหลังเรื่องราวดังกล่าวออกมาสู่ชาวโซเชียลแน่นอนหลายคนคิดไม่เหมือนกัน ความจริงแล้วว่าจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้นอกจากทางค่ายและนักมวยเองเท่านั้นที่รู้อยู่แก่ใจ อย่างที่ว่าหลังเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วก็มีทางนักมวยในค่ายมาโฟสหยงถึงเรื่องนี้อย่างเช่นนาบินอานาน สินสมุทรกลินมีปตท.มาดูทางด้านนาบินอานานโฟสว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าปัญหามันอยู่ที่อะไรแต่ผมเองเป็นหนึ่งในนักมวยค่ายวีนัมคนหนึ่งที่อยู่มานานที่สุดผมไม่เคยมีปัญหาแล้วหัวหน้าค่ายก็มีแต่ช่วยเหลือเมดี้เขาเปรียบเสมือนพี่ชายคนหนึ่งของผม คนที่อยู่มีมากกว่าคนที่ออกไปแล้วที่มีปัญหาตอนนี้ก็มีแค่2คนถ้าค่ายแย่จริงทำไมเขาไม่ไปกันหมดแล้วล่ะพี่บีกับผม2คนอยู่มาเป็นรุ่นแรกๆถ้าแย่ผมคงไม่มาถึงจุดที่สูงขนาดนี้ พวกคุณที่ออกไปตอนนั้นคุณอยู่จุดไหนกันแล้วพอมาอยู่ค่ายวีนัมเขาพาคุณขึ้นมาสูงขนาดไหนลองคิดดูนะครับ แต่ผมยังอายุน้อยอยู่ผมไม่สามารถพูดอะไรมากแค่ถ้าพวกคุณมีปัญหากันก็เคลียร์กันดีๆครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้นักมวยในค่ายคนอื่นๆเขาเดือดร้อนไปด้วยลูกพี่ผมเขาดูแลทุกอย่างจริงๆครับลองคิดย้อนกลับไปก่อนแล้วก็หลังจากที่คุณมาอยู่ที่นี่ดูครับเขาพาขึ้นมาสูงได้ขนาดนี้แต่ก็ยังว่าผมก็ยังเด็กอยู่ไม่พูดมากดีกว่า คนต่อมาปตท.ได้โฟดว่า ปีแรกจนปัจจุบันใครว่าค่ายวีนัมไม่ดีผมอยู่มา8ปีผมรู้ดีที่สุดผมอยู่มาตั้งแต่ค่ายเปิดแรกๆรู้เรื่องอย่าให้ต้องพูดดีไม่ดีไม่อยู่มาถึง8ปี คนสุดท้ายสินสมุทรกลิ่นมี ผมรู้เรื่องเพชรจีจ้าแบล็คแพนเตอร์และค่ายมวยวีนัมเป็นอย่างดีผมชอบพูดเรื่องจริงมากกว่ารับรองหงายเงิบกันหมดแน่ถ้าผมออกมาพูดรู้ลึกรู้จริงต้องอาจารย์สินสมุทรพร้อมสติกเกอร์ขำๆหัวเราะ และนั้นคือความคิดเห็นของนักมวยในค่ายวีนัมมวยไทย ซึ่งทางค่ายวีนัมมวยไทยก็ได้ออกมาโพสต์สั้นๆว่า สุดท้ายความจริงมันจะออกมาเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราและให้กำลังใจเรา